สุดยอดเลยเอามาฝากจ้ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ขายเดี๋ยวค่อยขายแต่ควรกินควรกินเลย
ยังไม่ขาย โอ้โ
ควรกิน
สวัสดีนะครับทุกคนครับเดี๋ยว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 
ห โอ้
กะจะมาทำบุญ
ทำบุญ
จะประมูลกางเกงใช่
ประมงประมง
ประมงประมง
อาประมงจะมาประมง
ประมง
โอ้โห
อ่ะเจนนี่ขอปิดการประมง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งเรื่องไว้ก่อนว่าเดี๋ยวนะพี่ข้างหน้านี่พี่ครับ มองหน้าผมด้วยพี่
มึง ขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้าสองปี
อยากทำบุญแต่ในนี้เราไปเราเราไปช่วยที่ไหนดีมีนะตรงนี้ค่อย
กูจะประมง
มีเยอะเลยมีเยอะมาก
แถวก็ได้เนาะโอเคมุมนี้ค่อย
โอ้โห
แล้วเหนื่อยเปล่าคุณแม่คุณแม่
เพราะไม่เหนื่อย
โอ้โ
เหนื่อยเปล่า
รอบที่แล้วอ่ะเสื้อพี่โดม
ห
ได้ตั้งล้านหนึ่งโอ
อ่ะล้านหนึ่ง้แล้วแต่นี้ล่ะ
อนุโมทนานะ
โอ้โห
อนุโมทนา
นึกภาพสิ
จริงๆอนุโมทนาคนที่ประมูลตั้งแต่สิบบาทร้อย
ประมงประมง
ประมงประมงก็
ประมงประมงนะครับตั้งแต่สิบบาทร้อยบาทเพราะว่าทุกคนคือถือว่าร่วมทำบุญหมดอ่ะ
ค่ะ เออ
กว่า
ค่ะ
อาจจะไปยืนฝั่ง
จะถึงหนึ่งล้านมันก็ต้องประมงกันมาตั้งแต่สิบอ่ะใช่ไหม
โอ้โห
ค่ะ โอ้โ
โอ้
เดี๋ยว
ห โอ้ย
มันเป็น
ย
กูจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วตอนเนี้ย
วันนี้ขอหันหลังไลฟ์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได
เอาไม่ได้ด้ว้ย
ไม่ได้
ต้องแบบนี้เท่านั้น ขอสี่สิบล้านหัวใจให้พี่โดมหน่อย
อ้า
เออเอาเอาหัวใจเยอะๆเลยอ่ะเอาขอขอถึงแสนคนดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาโซโล่กันดีไหม
โอ้ ได
โอ
ดี้ไหมดีไห้ม
ไม่มีปัญหา
ดีใจมาก
ไป
ค่ะ
เลย
ตามเพื่อนตามฝูงมาดูพี่โดมเลย
ตามเพื่อนตามหมู่มาดูพี่โดม
อ่าโอ้ยเขาบอกโครงการคนละครึ่งหนูออกแล้วค่ะ
เอ้ ย
เรารับไหมครับคนละครึ่งไม่รับ
ตายแล้ว
นี่ไลฟ์ติดต่อกันมากี่วันแล้วนะ
วันนี้สิบสี่
โอ้
สิบ
ค่ะ
โหสองอาทิตย์เหนื่อยเปล่า
สี่
ก็เหนื่อยค่ะเริ่มล้าแต่ว่าพี่โดมมาก็หาย
เหนื่อยเนาะ
หาย
แล้ว
ขอบคุณมาก
แล้ว
thank you มากมาให้กำลังใจแล้วก็ดีใจวันนี้แบบตื่นเต้นเลยนะ
ตื่นเต้น
อันที่ถือนี้ไม่อันนี้ไม่ได้เป็นเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะอันนี้คือคือของตัวเองแล้วจ้ะ
เลยเหรอ เฮ้ย
ของตัวเองแล้วอัน
ได้
อุ้ยดีอ่ะ
นี้ซุ่มทำมาเป็นปีแล้ว
โอ้ my god หนูไม่เคยบอกรักแบรนด์ไหนเลยพี่โดมพี่โดมเป็นแบรนด์เดียวที่หนูรักและหนูรอมานานมากๆหนูรักพี่โดมที่สุดอ๋อหนูรักแบรนด์พี่โดมที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
จริงขอบคุณมากครับ
หนูไม่เคยบอกรักแบรนด์ไหนเลยมีพี่โดม
ขอบคุณมาก
อืม
แบรนด์เดียวแล้วหนูรอ
จะเบิกจะเบิกเบิกเงินล่วงหน้าลำน้ำมาอีกแล้วบอกแล้ว
ดูดิพี่ดูมันดิ
นี่ไง
มันแบบตลอดเลยอ่ะอุ้ยจะสี่สิบล้านหัวใจแล
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี้ทุกท่านนะครับ
ว เอามามามาพี่โดมนั่งไหมคะ
วันนี้ก็ตั้งใจเลยแหละตั้งใจมาแล้วก็ตั้งใจอยากจะมา
เออพี่โดมมาพี่โดมนั่ง
มึงเอาเก้าอี้ไหน
ทำบุญด้วย
นี่ค่ะพี่โดมจ๋าได้ยินไหม
ดีอ่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะเดี๋ยวนี้ก็ยีหน่อยโอเค
จ๊ะ อุ้ย
มามา